สวัสดีค่ะ วันนี้ได้มาวัดป่าแพ่งอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่นะ ก็มาเที่ยวมาทำบุญด้วยนะคะ นี่ อันนี้คือรอบูรณะหมดค่ะท่าน
รอบูรณะจะต้องได้เปลี่ยนหลังคาใหม่หมดอ่ะ
อ๋อ เปลี่ยนหลังคาใหม่หมด
เพราะว่าหลังคามันเป็นไม้แล้วก็มันปวกขึ้นกิน
หลังคาเป็นไม้
แล้วมันจะล่ม
อ๋อ เป็นไม้หมดเลย
เป็นไม้แล้วก็ต้องเปลี่ยนเป็นหลังคาต้องเอาเหล็กเข้าใส่
เจ้า
แล้วก็มุงหลังคาให้ใหม่
เจ้า ประมาณกี่ล้านคะท่าน4 ล้าน 3-4 ล้านกะ
3-4 ล้านหมดน่ะ
เป็นวิหารไม้เก่านะคะ
ก็เลยอัน
ตอนนี้รอบูรณะอยู่ เดี๋ยวจะลง เลขบัญชีให้ที่หน้าเพจนะคะ ประวัติวัดจากที่ถามเจ้าวาดคือประมาณ 700 ปีก็คือเกิดคู่กับจังหวัดเชียงใหม่เลย แล้วก็ที่เห็นเมื่อกี้เดี๋ยวจะพาเดินไปดูอีกรอบหนึ่งก็คือเป็นรอยพระพุทธบาทนะคะ แต่ที่ทำก็คือทำปี 2529 นะคะ ที่นี่ ยังสวยอยู่นะ แล้วก็ด้านข้างตรงนี้ที่เห็นเป็นโบสถ์เก่า โดยรวมวัดที่นี่เก่าแก่คู่กับเมืองเชียงใหม่ประมาณ 700 ปีนะคะ ที่นี่ก็จะบรรยากาศประมาณนี้ มี ต้นไม้ร่มรื่น มีตอนนี้ก็ที่เห็นด้านข้างคือเป็นพระศิวลีนะคะ แล้วก็มีพระพุทธรูปนะคะ อันนี้จะเป็นโซนด้านหลังวัดนะคะ สวยมาก พระพุทธรูปหรือ พระศิวลี พระอุปคุตต่างๆเนี่ยค่ะ ในวัดเนี่ยจะมีญาติโยม มีผู้ศรัทธาในพระพุทธศาสนานะคะ มาถวายนะคะ อันนี้แต่ละจุดแต่ละที่เนาะ และที่เห็นด้านหน้าตรงนี้นะคะ ที่มีสิงห์อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ที่เห็นเป็นสิ่งปลูกสร้างตรงนี้ก็คือรอยพระพุทธบาทของวัดป่าแพ่งนะคะ ที่จริงเข้าได้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเอาไว้โอกาสที่เหมาะสมเดี๋ยวค่อยแวะมาเข้ากันนะคะ นี่เป็นวิหารสถานที่ปฏิบัติธรรมนะคะ ของวัดป่าแพ่ง ที่สร้างเพิ่มเข้ามา เพราะว่าสถานที่บางทีคนมาเป็นหลัก 200 300 600 คนไม่พอที่นี่ก็จะจุพอนะคะ นี่เป็น พระพุทธรูปจื่อพระอะไรอย่างคะท่าน
ชื่อพระเจ้าตนหลวง
พระเจ้าตนหลวงเป็นพระประธานที่วัดนะคะ แล้วก็อันนี้เจ้าท่านเจ้าอาวาสนะคะ มา ให้สำรวจนะคะ ด้านในก็จะมีเก้าอี้นั่ง สามารถปฏิบัติธรรมทำพิธีมีเครื่องเสียงนะคะท่านเจ้าอาวาสจะนำพาเราไปสู่ โซนที่ฌาปนกิจศพนะคะ
หัวหันปลาก็ได้เนี่ย
อ๋อ มีโซนให้อาหารปลานะ
ในหนองนี่นะ
อ๋อ มีที่ให้อาหารปลาตัว เปิ้นจะกล้าเตียวมาก็ค่ะนั่น
มาล่ะคนไม่เอาเนาะ
อ๋อ มีศาลาก็ ทรุดโทรมชำรุดตามกาลเวลานะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินไปตรง บริเวณที่ ฌาปนกิจศพนะคะ ตรงนี้เป็นบริเวณที่ฌาปนกิจศพนะคะ ท่านเจ้าอาวาสบอกว่า ตอนนี้เป็นที่โบราณอันนี้แปลงตั้งแต่เมินแล้วมั้งค่ะ
อันนี้เหมือนละอันนี้ก็หลังนี่ก็เสร็จ
อันนี้สร้างใหม่นะคะ เป็นบริเวณ แล้วก็ถ้ามาดูตรงนี้คือจะเป็นการฌาปนกิจแบบเดิมนะคะ ก็คือเป็นโครงสร้างง่ายๆค่ะ มีที่จุดไฟ แล้วก็เอา ลงศพไว้ด้านบนนะคะ อาจจะมี2จุดนะคะเนาะ จุดนี้ใหม่สุดแล้วก็ทางวัด รับการสร้าง เมรุเผาศพอยู่นะคะ สามารถมาทำบุญสร้างได้เลยนะคะ นี่เป็นบริเวณ หลังวัดนะคะ